สวัสดีครับ มาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้มีไม้เลื้อยชนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม ที่ หนอนไม่ชอบกินด้วยครับ นอกจากหนอนตัวบุ้ง และพวกแมลงต่างๆก็ไม่ชอบกินด้วยครับ ก็คือเหลืองชัชวาลนั่นเองครับท่านผู้ชม เคยออกคลิปนี้ไปหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่า ก็มีหลายท่าน สงสัยแล้วก็อยากรู้นะครับ นายรักต้นไม้ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม เราจะไปติดตามชมนะครับว่าทำไมตัวหนอนถึงไม่ชอบกินนะครับ มันจะเลี้ยงง่ายแค่ไหนนะครับ กับไม้เลื้อยชนิดนี้ ไปติดตามชมกันเลยครับ เหลืองชัชวาลถือว่าเป็นไม้เลื้อยที่ งูกลัวแล้วครับท่านผู้ชม ที่นายรักต้นไม้เคย ออกไปหลายๆคลิปนะครับ แต่ก็ยังออกอีกเรื่อยๆครับท่านผู้ชมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนาะก็มีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนี่แหละครับ ถามนายรักต้นไม้มา ว่า มันมีตัวหนอนหรือว่ามีศัตรูของ เหลืองชัชวาลไหมพี่นายรักต้นไม้นะครับ ตามจากประสบการณ์ที่ปลูกเหลืองชัชวาลมาครับท่านผู้ชม จะมีศัตรูของเหลืองชัชวาลน้อยมากครับ แล้วก็ แค่รดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขาแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ ดูแลอะไรมากมายเลยนะครับ ไม่ทำลายผนังบ้านแล้ว งูไม่เลื้อยแล้วนะครับ ยังมีหนอน ไม่ค่อยจะชอบ รับประทานใบของเขาด้วยครับท่านผู้ชม อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีสุดๆนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งเลยครับ ก็ไม่ทำลายผนังบ้านด้วยนะครับ อย่างท่านผู้ชมเห็นเกาะๆอยู่แบบนี้นะครับ เวลา ที่เราจะ ไม่ชอบเขาแล้วหรือจะรื้อเขาออกครับ ก็จะไม่ทำลาย ผนัง ของบ้านท่านแต่อย่างใดเนาะ อันนี้ก็มา เล่าสู่กันฟังนะครับว่า เลี้ยงง่ายแบบนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหา ไม้เลื้อยที่จะเลื้อยขึ้นบ้านนะครับ เพื่อที่จะให้ผนังบ้าน เย็นแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็นะครับ เหลืองชัชวาลเลยนะครับ เอามา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แล้วช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรานะครับ ก็จะออกดอก สีเหลืองนะครับอลามเลย ให้กับท่านผู้ชมได้รับชม อย่างแน่นอนนะครับ เหมาะกับปลูกในพื้นที่จังหวัดใดนะครับ ภูมิภาคใดของประเทศเราได้บ้างนะครับ ปลูกได้ทุกจังหวัดทุกภูมิภาคเลยครับท่านผู้ชม ขอแต่รดน้ำนะครับ ใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เขาแค่นั้นนะครับ เหลืองชัชวาลดูแลง่ายมาก ครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากมีคำถามและคอมเมนต์อะไรก็ถามกันมาเยอะๆนะครับ นายรักต้นไม้จะได้รู้ feedback หรือว่า ตอบคำถามข้อสงสัยให้กับท่านผู้ชมได้นะครับ ครับ ก็จากกันไปแล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ